นะ
วันทำสุดท้ายก็ทำดี
อืด โอ้ แจ๋วสวย 5 4 3 2อ้าวเริ่มปู สวัสดีครับ <laughs> ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่อสมชาย คุณสมชายอัครศรีมาชัย อายุเท่าไหร่วันปีนี้ <laughs> อายุเท่าไหร่ครับคุณปู่ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
76นะครับพอถึงมิถุนาก็77เนาะ
มิถุนา ก็จะ77
อืม
มันแข็งแรงดีแล้วนะครับเดินได้ สบายสบายไม้เท้าไม่ต้อง ลุกนั่งเป็นยังไง
เดินขนาดนี้ได้ก็ดีแล้ว
<laughs>
เดี๋ยววันหลัง2-3 วันแล้วขยับไปเรื่อย
เดี๋ยว นี่ บรรยากาศ สวนสาธารณะยามเย็น วิวสวยวิวสวย เมื่อกี้ถ่ายเป็น timelapse ซะงั้นครับแต่ก็น่าจะได้ใช้งานอยู่ อ๋อเดินไวเลยนะปู่ สบายครับ พระอาทิตย์ตกดิน
จากตรงนี้ไป ไอ้ ร้านอาหารบัวขาวนี่ ไม่มีสะพานใช่ไหม
ต้องเดินอ้อมไง
อ๋อ อ้อมข้างบนใช่ไหม
แต่เขา ก็ทำดีหมดแล้วทำทางเดิน เฮ้ยปลา ลมพัดเย็นมากเลยนะครับวันนี้ ชิวๆฮะ นี่ถ้าคุณซื้อมาด้วยนี่มันแน่
หมอวิ่งเลยนะอย่างนี้
หมอชอบ เก็บ อันนี้โยนเก็บกิ่งไม้โยนลงนี้ เล่น โอ้ very good very good very good มีทางให้เดินสวนสาธารณะเมืองน่าอยู่นะเมืองขอนแก่นเมืองน่าอยู่ครับผม เดี๋ยวเรา ปรับกล้องเล็กน้อยนะ เพื่อได้ภาพที่ กว้างไกลมากขึ้น ไป เอาจะกี่รอบดีปู่วันนี้
รอบเดียวพอแล้ว
เฮ้ยสองรอบดีกว่า
ไม่ไปแล้วกลับไง
ไปแล้วกลับ
วันแรกผมยังเดินไม่ได้มากขนาดนี้ถือว่ามากแล้ว
เพราะว่าถ้าดึกเกินบางทีก็ไม่รู้ว่าป๋าอยากมาหรือเปล่าผมว่าป๋าก็อยากมาตอนนี้ ถ้ามาดึกขนาดนั้นป๋าจะมาไหม ถ้าดึกแบบ2 ทุ่มอะไรเงี้ย ก็ไม่แน่นะ
อืม หาอยากมา ถ้ามาได้ทุกวันตอนเช้าอยู่เที่ยวหนึ่งตอนเช้าแบบไปส่งน้องพลอยไปตลาดแล้วก็เอาซื้อมาด้วยอย่างเงี้ย
อ๋องั้นก็ได้ ถ้ามันแดดไม่แรงเนาะ
อืม
แต่ถ้า
ไม่อยู่ด้านนี้มันไม่แดดหรอกก็ ร่มต้นไม้ไม่ใช่ไม้
เดินเดินใต้ต้นไม้ก็ได้
ทางไม่ดีแก
ได้ ถือร่มก็ได้ ถ้ามันแดดแรงก็ถือร่มเลย
ไม่ต้องหรอก
ไม่มันแดดกลางวันไงทางนี้มันก็แรงเกินเราเดินอย่างเงี้ยเราเดินช้าไง
เดินได้อยู่
ร่มมันก็ไม่หนักเราก็เดินถือร่ม ก็เดินชิวๆดีกว่าโดนแดด เพราะมันไม่มีร่มด้วยอย่างเงี้ยถ้าเราเดินข้างบน มันก็ ขรุขระ อ๋อบรรยากาศร่มรื่นนะตรงนี้ไฟ สว่างไสว สมาชิก ชาวอำเภอเมือง